สวัสดีครับ วันนี้ เอ เก้า Pro จะมานำเสนอนะครับ เครื่องดัดเหล็กแบนด้านสันนะครับ ดัดเหล็กแบนด้านสันนะครับ ตัวนี้ เหล็กด้านสันที่ว่าดัดยากที่สุดนะครับ เราทำได้ครับ ดัดได้ครับ ดัดเหล็กแบนด้านสันครับ ตัวนี้สามารถดัดเหล็กได้หลายขนาดหลายความหนานะครับ เพราะว่าสามารถปรับลูกกลิ้งล็อกได้นะครับ มีตัวตั้งองศานะครับ ตัวนี้ดัดได้หมดนะครับ เหล็กแบนด้านสัน เหล็กเส้นกลม เหล็กเส้นเหลี่ยมมาดูนะครับ เหล็กแบนด้านสันมาดูครับ สามารถตั้งองศาได้นะครับ เหล็กแบนด้านสันนะครับ ดูด้านสันนะครับ สวยงามนะครับ ด้านสัน เหล็กไม่แตกนะครับ เหล็กแบนด้านสัน สามารถดัดได้หลายความหนานะครับ ลองดัดอีกข้างหนึ่ง ดัดได้ตั้งแต่ หนึ่งมิลถึงหกมิลนะครับ ความกว้างของเหล็กไม่เกินสองนิ้วนะครับ เหล็กแบนด้านสันนะครับ ดัดได้สวยงามนะครับ สินค้าใหม่จาก เอ เก้า Pro ครับ ดัดได้หมดนะครับ เส้นกลม เหลี่ยม เส้นกลม เหล็กเหลี่ยม เหล็กแบน ด้านสันนะครับอลองดัดดูอีกครั้งหนึ่งครับ ดัดคนเดียวนะครับ สามารถปรับความหนักแรงเบาแรงได้ที่ลูกกลิ้งตั้งระยะนะครับดัดเลย มีตัวตั้งองศานะครับ ดัดเลยครับ เหล็กแบนดัดด้านสันนะครับ ด้านที่ดัดยากที่สุดของเหล็กแบนนะครับ คือการดัดด้านสันนะครับ ดัดได้ครับ คนเดียวดัดได้ครับ เหล็กแบนด้านสันนะครับ สินค้าใหม่จาก เอ เก้า Pro นะครับ สวยงามนะครับ ตัดทำอะไรก็ได้ก็ได้นะครับ งาน ดี ไอ วาย งานต่างๆ เหล็กแบนด้านสันครับ เราดัดได้ครับ ปรับความหนาของเหล็กได้นะครับ มีตัวล็อกเหล็กตัวตั้งองศาครับ ปรับได้ง่ายๆครับ ง่ายๆนะครับ เหล็กแบนด้านสันครับ สามารถดัดได้ครับ สวยงาม สินค้าใหม่จาก เอ เก้า Pro นะครับขอบคุณครับ